สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวโพด4แถว จานคู่ขาธรรมดามานะคะ กำลังชักลอกเพื่อนำขึ้นรถไปส่งนะคะ ไปส่งพรุ่งนี้นะคะขึ้นไว้รอวันนี้ แล้วพรุ่งนี้เช้าก็จะนำไปส่งที่อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ตัวนี้นะคะกำลังชักลอกเพื่อนำขึ้นรถนะคะสแปร์รถไว้รอแล้วนะคะ ตัวนี้ชักลอกค่ะ เพื่อนำขึ้นรถนะคะ ดูคุณลักษณะเครื่องของเครื่องหยอดข้าวโพด4แถวจานคู่ขาธรรมดานะคะ ดูกงจักรนะคะกงจักรมี2กงจักร สองของสองด้านนะคะ แต่ละด้านแยกกันทำงานนะคะ ไม่ได้ทำงานร่วมกันนะคะเท่ากับเครื่องนี้คนทำงานมีคน2คนนะคะ ตัวนี้ถือว่าสุดยอดนะคะ สุดยอด ทีนี้ดูจาน เป็นจานใบขี้เมานะคะ จานใบขี้เมาตัวนี้นะคะ มีขากบอยู่2ขา กบตัวแรกไม่ลงกบตัวที่2ลงไปอีกนะคะ ตัวจานใบขี้เมามีลูกปืนขาละ4ลูกนะคะ ขาละ4ลูก ทีนี้ถังข้าวโพดมี4ถัง ในถังข้าวโพดจะมีจานแบบ4หุนนะคะ อยู่ในถังข้าวโพด จาน4หุนข้าวโพดจะลงทีละ2เม็ดระยะห่างของต้นก็คือ20เซนนะคะ แล้วเราก็จะแถมจาน3หุนครึ่งให้ลูกค้านะคะ จาน3หุนครึ่งนี้ข้าวโพดจะลงทีละเม็ดระยะห่างของต้นก็คือ15เซนนะคะ ระยะห่างของร่องจากร่องหนึ่งไปหาร่องหนึ่งนะคะ ก็คือ65เซนนะคะ ถังปุ๋ยมี2ถัง ถังปุ๋ยใส่ถังละได้ถังละ10กิโลนะคะ2ถังก็20กิโลนะคะ ดูคานนะคะ คานเป็นคาน2ชั้นนะคะ ตัวคานเป็นคาน2ชั้น ความกว้างของคานก็คือ2เมตร20นะคะ คานนี้ใช้คาน4มิลแบบหนาปึกนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร 094-469-9224 นะคะ ใครไม่สะดวกที่จะให้ไปส่งแบบนี้ เราก็ไปส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางก็ได้นะคะ ถ้ามันไกลนะคะ เชียงใหม่เชียงรายนะคะ แถวใต้แถวอะไรต่างๆลำพูนลำปางนะคะ เราก็ส่งทางไปรษณีย์แล้วเก็บเงินปลายทางนะคะ ส่งทั่วประเทศส่งทั่วไทยนะคะ มีของสต็อกไว้มากมายเต็มโกดังนะคะ สั่งปุ๊บส่งให้ได้ทันทีนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ สินค้าเราขอบคุณลูกค้าอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีมากนะคะ ที่ไว้วางใจร้านก่อกนกการเกษตร สั่งเครื่องหยอดข้าวโพด4แถว จานคู่นั่งขับมานะคะ แบบขาธรรมดามานะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ